สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับผม เบื่อผมหรือยังล่ะผมมาพูดกับท่านบ่อยเหลือเกินนะชาวพิจิกนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ใครยังไม่ติดตามกดติดตามก่อนนะก็จะเป็นประโยชน์กับผมมากๆเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวโดนด่าว่าพร่ำเพรื่อพูดจาเยอะแยะมากมายพิจิกคลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม ซึ่ง ดาวพฤหัสโคจรตกในภพมรณะของเรานั่นเองพิจิกจะรู้ว่าคำว่าเราของเราคือผมด้วยนะ พิจิกเมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวของ กระดุมพระเป็นดาวการเงินและดาวปุตตะคือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆหมดเวลาแล้วผมเตือนท่านแล้วว่าให้ท่านเนี่ยเริ่มต้นวางแผนทุกอย่างก่อนวันที่ยี่สิบสามธันวาคมดังนั้นตอนที่คลิปนี้ออกยังไม่ถึงยี่สิบสามรีบวางแผนรีบเริ่มต่างๆไปหลังจากการจบวันที่ยี่สิบสามธันวาดาวพฤหัสจะ โคจรไปสู่ภพมรณะ แต่นะครับผม ยังโชคดีที่มีดาวพุธซึ่งเป็นดาว ภพมรณะนั่นแหละ ย้ายมาอยู่ในภพการเงินนะครับผม ก็มีเกณฑ์ได้เงินจากเงินเก่าๆสมบัติเก่าๆนะครับผมแล้วก็รายได้เก่าๆได้ดอกออกผลจากสิ่งที่ทำมาเงินจากการชนะคดีเงินจากประกันชีวิตเงินจากอะไรอย่างเงี้ยฮะได้มีโอกาสมีโอกาสได้มีรายได้จากสิ่งตรงนั้นนะครับผมแต่นะครับผมเมื่อดาวพุธไปอยู่บ้านดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาอยู่บ้านดาวพุธ ภาษาโหราศาสตร์ท่านเรียกสิ่งนี้ว่าเกษตรสลับเรือนครับดังนั้นเนี่ยพุธเข้ามาช่วยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคม นะครับผม ฟังผมอีกรอบนะยี่สิบสามธันวาดาวพฤหัสย้าย ไปสู่ภพมรณะ มันจะไม่ดีแน่นอนทายดีไม่ได้อันนี้ทายดีไม่ได้ไม่โกหก แต่ดาวพุธย้ายมาสู่ภพดาวบ้านพฤหัสก็คือภพการเงิน ดาวการเงินไปอยู่บ้านมรณะดาวมรณะมาอยู่บ้านการเงิน ในวันที่ยี่สิบหกเลยทำให้มีมาตรฐานเป็นเกษตรสลับเรือนท่านท่านพิจิก เป็นเกษตรก็คือความอุดมสมบูรณ์ เงินก็อุดมสมบูรณ์ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเงินก็อุดมสมบูรณ์ นั่นแหละก็คือเงินอุดมสมบูรณ์นะ ดังนั้นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสจะตกภพมรณะนั่นคือช่วงเวลาไหน สามวันเองสามวันเท่านั้นเองก็คือ เท่าไหร่นะ ยี่สิบ สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อ่ะยี่สิบหกก็ได้สี่วัน อันนี้ใช้เกณฑ์ของสุริยญาตนะครับผม ถ้าใช้ลาหิลีเนี่ยอาจจะคาดเคลื่อนสัก อ่ะผมให้อาทิตย์หนึ่งเผื่อไว้ก่อน อย่างนี้สุริยญาติกับราฮิรีเนี่ยต่างกันหน่อยนึงนะครับผมสุริยญาติเนี่ยเป็นตำราโบราณตำราเก่าๆซึ่งบางที่เขาไม่ใช้แล้วล่ะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังยึดสุริยญาติเป็นหลักๆอยู่นะอย่างสำนักผมก็ใช้สุริยญาติซึ่งสุริยญาติเนี่ยเราจะคำนวณวันเวลาของดาวในการคำนวณตั้งแต่สมัยโบราณละแต่ลาฮิรีเนี่ยเขาใช้ดาราศาสตร์เข้ามาครอบ ดาราศาสตร์เข้ามาครอบนั่นหมายถึงว่าเขาจะเคลื่อนตามดาวจริงบนท้องฟ้าซึ่ง ต่างกันในเรื่องของวันเล็กน้อย ก็บวกเผื่อสักหนึ่งอาทิตย์แล้วกันเผื่อเผื่อนะดาวอื่นก็เหมือนกัน นะครับผมอันนี้บวกบวกเผื่อเอาไว้เท่านั้นเองแต่ว่าบวกลบเผื่อเอาไว้แต่ความหมายการอ่านทุกอย่างเราอ่านเหมือนกันแหละไม่ว่าจะเป็นตำราไหนก็หาความต่างได้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเนาะอ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องเป็นเกษตรสลับเรือนแค่สี่วันเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นมรณะดาวพฤหัสเข้าสู่ภพมรณะแค่สี่วันเดี๋ยวผมไปดูเดือนกุมภาพันธ์ท่านหน่อย ดาวพุธจะไปย้ายอีกทีอ่ะไม่ต้องกุมภาหรอกมกราอ่ะ ดาวพุธจะไปย้ายอีกทีก็คือ วันที่สามสิบเอ้ยวันที่สิบเอ็ดมกราเลยทำให้เป็นเกษตรสลับเรือนแค่กี่วันพิจิก ยี่สิบ หกถึงสิบมกราคมเป็นต้นไป ไม่ดิยี่สิบหกถึงสิบมกราคมเท่านี้เองหลังจากนั้นก็คือพฤหัสจะเข้าสู่ภพมรณะของเรานั่นเองนะครับผมก็ระมัดระวังเรื่องการลงทุนเรื่องการค้าการขายต่างๆก็ถ้ามีเกณฑ์จะต้องวางแผนอะไรก็ต้องต้องต้องระมัดระวังภพการเงินเนี่ยมันจะมีรายจ่ายนะเมื่อพฤหัสเข้าสู่ภพมรณะแต่มรณะยังหมายถึงการค้าต่างประเทศได้มรณะยังหมายถึงการออนไลน์ พอได้อยู่เนาะก็ยังพอได้อยู่นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็ ต้องงดลงทุนนับตั้งแต่วันที่สิบมกรานี่คือพื้นที่สีแดงนะเตือนกันแล้วนะสิบมกราจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม เท่านั้นเองที่เหลือมันจะลุ่ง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 ไม่มีตก การันตี ไปดูเองไปดูดาวเองแล้วกันนะ อ่ะถัดมาดาวทุกดวงมากองกันในภพการเงินทุกท่าน ในวันที่ ช่วงต้นเดือนแหละมากองกันในภพการเงินมีตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาว อะไรบ้างเนี่ย <coughs> ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคาร มากองกันในภพการเงินนะครับผม การเงินดีการเงินรุ่งเรือง ครับ ก็ทำให้การเงินเราในสะพัดแต่เงินมันจะได้มาเงินแบบเงินจากสมบัติเงินจากทรัพย์สินสมบัติเก่าๆอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้เนี่ย หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปดาวดาวทุกดวงก็เคลื่อนออกจากภพสุกระดุมพระคือภพการเงินเนี่ยไปอยู่ภพสหัชชะสหัชชะหมายถึงการโซเชียลการสังคมการพบปะกลุ่มคนหมู่คณะกลุ่มเพื่อน หรือโซเชียลมีเดียให้คุณเป็นพิเศษ ดาวพฤหัสตกภพมรณะเนี่ยก็คือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานลงทุนการเบื้องหลังหน่อยถึงผมบอกจะไม่ต้องจ่ายผมผมบอกห้ามลงทุนเนี่ยมันจะมีให้ลงทุนแหละมันจะถูกบังคับให้ลงทุนนะก็ห้ามไม่ได้หรอกเนาะดาวมันคนชีวิตมันต้องดำเนินไปอ่ะการยึดดาวเนี่ยวางแผนให้ระวังไว้เฉยๆบางท่านอยากจะดูดวงประจำปีเพื่อเช็คองศาของดาวเนี่ย ก็ จะได้รู้ช่วงไหนควรจะต้องระมัดระวังตัวเองยังไงนะ ครูบาอาจารย์ผมบอก กับผม มีมีลูกศิษย์ใช้คำนี้กันคนหนึ่งซึ่งมี เงินเยอะพอสมควรเรายึดกันเรื่องเงินเนาะ เขาพูดกับผมว่า ไม่มีเจ้าสัวคนไหนไม่มีครูบาอาจารย์ สิ่งนี้ผมก็กล้าการันตีนะ เพราะในเมื่อเราจะเลือกที่จะลงทุนได้อะ ถ้ามีโอกาสเลือกได้ทำไมจะเลือกวันที่มงคลไม่ได้ ถูกไหมอย่างเช่นท่านมีโอกาสอยากจะแต่งงานมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตของท่าน ถ้าเลือกได้ท่านก็อยากเลือกวันมงคลถูกไหมล่ะ แม้มันลั่นจะรู้หรอกว่ามันแบบก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะไม่ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกแต่ในเมื่อเลือกมีโอกาสเลือกได้ทำไมจะไม่เลือกจะปล่อยให้มันมีความเสี่ยงเพิ่มอีกทำไมถูกไหมเจ้าสัวคนใหญ่ๆโตๆเขาก็จะคิดอย่างนี้เอาไว้เหมือนกันเช่นเดียวกันที่ผมต้องบอกพี่จิกว่าต้องเช็คดวงอะไรบ่อยๆนะอันไหนที่ผมเตือนผมห้ามผมบอกพี่จิกตรงๆแน่นอนนะ ดาวเกตเข้าสู่ภพย้ายออกจากอริแล้วล่ะดีใจด้วยตบมือ ย้ายออกจากภพอรินะการเจ็บป่วยทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นนะเมื่อย้ายเข้าภพอริไปสู่ภพปุตตะ ก็ดีครับการริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ต่างๆก็ยังโอเคอยู่นะครับผมแต่ภพปัตตนิเนี่ย พูดกันตรงๆเรื่องคู่ที่ผมเตือนเอาไว้เนาะ ก็เห็นคลิป อาจารย์ลักษณ์ก็พูดไว้เหมือนกันว่า ขออนุญาตเอ่ยถึงเขาหน่อยนะครับอาจารย์ลักษณ์ก็พูดเอาไว้เหมือนกันว่า ดาว มฤตยูสถิตอยู่ภพปัตตนิปัตตนิหมายถึงคู่รักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่ศัตรูอะไรก็ตามที่เป็นคู่นะบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องความรักหรอกพี่จิก ปีนี้หาตังค์ ผมก็พูดเชื่ออาจารย์ลักษณ์ก็คือเป็นในทิศทางนั้นแหละนะครับผมพอดีมีโอกาสได้ไปดูคลิปอาจารย์ลักษณ์พอดีเลยนะก็ เห็นความเห็นใกล้เคียงความเห็นเหมือนกันนะครับผมไม่ใกล้เคียงเหมือนกันเลยก็ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องความรักมันจะสวิงอ่ะมฤตยูมันจะอ่านบวกอ่านลบไม่ได้มันจะอ่านเป็นความฉับพลันทันใดเมื่อไม่มีก็อาจจะมี ขึ้นมาได้แต่พอมีปุ๊บก็มีสิทธิ์ที่จะคว่ำได้ทันทีเหมือนกันเช่นเดียวกันดังนั้นต้องค่อยๆจับมือกันไปถ้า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 ท่านที่มีแฟนแล้วก็มีโอกาสได้เปิดตัวหลังวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกาส่วนท่านไม่มีแฟนก็ ก็อาจจะมีได้เป็นข้อดีของท่านถ้าท่านเป็นลบอยู่ท่านอาจจะพลิกกลับไปเป็นบวกได้ดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสหาเงินอย่างเดียวนะพี่จิกเนาะ เราพูดกันเยอะแล้วล่ะนี่มีคนด่าผมด้วยในในในนี้บอกว่าโอ้อย่าพร่ำเยอะจังเลยอาจารย์บ่นผมจะบ่นแค่ชาวพิจิกอย่างเดียวเพราะผมจะดูให้อย่างละเอียด คลิปอื่นๆก็ท่านไม่พอใจไม่สบายใจก็ดูช่องอื่นได้ไม่มีปัญหาครับก็เราพูดกันแบบนี้เนาะเหมือน ต้องคอยปรึกษากันสำหรับชาวพิจิก อ่ะที่เหลือไม่ต้องระมัดระวังอะไรครับผมดีเพราะพฤหัสเข้าสู่ภพมรณะก็รายจ่ายจะมาเงินจากการ หลังๆเงินจาก ข้อดีอ่านอ่านเป็นดีก่อนแล้วกันก็เงินจากเก่าๆอ่ะเงินจากสมบัติเงินจากการชนะคดีเงินจากการฟ้องร้องเงินจาก incentive เงินจากค่าคอมมิชชั่นจะดีนะครับผมแต่ก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องคอยระมัดระวังเท่านั้นเองอ่ะที่เหลือก็คือ โชคดีไปนะเพราะว่ามีเกษตรสลับเรือนมีดาวพุธเข้ามาช่วย แล้วก็มีโชคใหญ่ในชันษาด้วยก็คือพระ พฤหัสเล็งองค์พระพุทธาพุธเล็งองค์จันทาโชคอุดมนะครับผมก็คือมีโชคอุดมด้วยหลังวันที่สองเดือนมกราคมเป็นต้นไปถูกหวยรวยทรัพย์นะครับพิจิกสวัสดีครับ